สูตรนี้สามารถใช้กับอุ้ย หยดเขามีกรด เอ เอช เอ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแพรอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะเราก็กลับมาเจอกับแพรที่ช่อง peary Official อีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาพอกหน้ากันนะไหนๆมันก็แบบอยู่บ้านทั้งวันกันแล้ว เราก็ต้องดูแลผิวของเรากันด้วยนะคะ วันนี้สูตรที่แพรจะเอามาแนะนำเพื่อนนะแพรเชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะรู้จักสูตรนี้กันเป็นอย่างดีแล้วเพราะว่าสูตรนี้ใช้ของแค่สองอย่างเท่านั้นนะแล้วมันก็เป็นสูตรที่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ รู้จักกันดีมากๆเลยนะทุกคน จะเป็นสูตรไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากสูตรนี้เลยค่ะ โยเกิร์ตแล้วก็มะนาวนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสบายๆนะไม่ได้อะไรกันมากนะคะทุกคนเพราะว่าเนี่ยสบายไม่สบายมาหน้าสดแล้วก็ชุดนอนนะคะทุกคน แล้วถ้าเกิดใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เป็นครั้งแรกสามารถกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ได้นะคะ แล้วก็เวลากดกระดิ่งเนี่ยอย่าลืมกดรับข้อมูลทั้งหมดด้วยนะคะ จะได้กลับมาเจอกับแพรบ่อยๆนะคะงั้นเดี๋ยวกดแล้วเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยค่ะ จริงๆสูตรนี้เนี่ยนะคะแพรเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วว่าข้อดีเขาจะช่วยในเรื่องอะไรเนาะคือข้อดีเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ โดยตัวมะนาวเองเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวที่มันดูหมองคล้ำหรือเป็นเซลล์เสียเซลล์ตายแล้วนะคะเขาจะช่วยผลัดไปแบบอย่างธรรมชาตินะคะ ทุกคน และในส่วนของโยเกิร์ตเองเนี่ยนะคะเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวถ้าใครที่ผิวแห้งอย่างแพรเนี่ยช่วงจมูกตรงนี้แพรจะเป็นคนผิวแห้งนะคะ ก็ใช้โยเกิร์ตเนี่ยเอาอยู่เลยทุกคน โดยข้อเสียของเจ้าโยเกิร์ตเองเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราล้างเขาไม่สะอาดนะคะ เขาก็จะทิ้งไว้เป็นสิ่งที่อุดตันบนใบหน้าของเราได้นะคะทำให้จากคนที่ไม่เป็นสิวอาจจะเป็นสิวได้นะคะ สิ่งสำคัญในการเลือกใช้สูตรนี้นะคะ เราจะต้องให้ความสำคัญในขั้นตอนการล้างหน้าเป็นอย่างดีด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยโยเกิร์ตที่เราล้างไม่หมดนะคะ เขาก็จะกลายเป็นสิ่งอุดตันบนใบหน้าของเราได้นั่นเองนะคะ พูดถึงโยเกิร์ตกันไปบ้างแล้วนะคะ เรามาพูดถึงมะนาวกันบ้างดีกว่านะทุกคน ซึ่งข้อดีของเขานะคะ อย่างที่เรารู้กันเลยก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวที่มีความหมองคล้ำเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แต่ข้อเสียของเขาก็คือเวลาผิวที่มันโดนผลัดไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นผิวที่บอบบางมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะหลังจากที่เราใช้มะนาวพอกหน้าแล้วเนี่ยเราควรจะรู้จักกับนวัตกรรมที่เรียกว่าครีมกันแดดด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผิวที่โดนผลัดเซลล์ไปแล้วเนี่ยมันบอบบางมากมันไปเจอแดดมันก็จะไวต่อแสงแดดอาจจะเกิดการเป็นฝ้าเป็นด่างอะไรต่างๆ ก็ได้นะคะ เราควรจึงจะต้องทำความรู้จักกับนวัตกรรมที่เรียกว่าครีมกันแดดไว้ด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจากผลดีอาจจะกลายเป็นผลเสียต่อผิวของเราก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนแพรพูดข้อดีแล้วก็ข้อเสียของสูตรนี้ไปหมดแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปลองทำสูตรนี้กันพร้อมๆกันเลยละกันนะคะ อย่างแรกเลยนะทุกคนแพรอยากให้ทุกคนนะคะ ไปล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะตอนเนี้ย ดูดิหน้าแบบเพิ่งตื่นแล้วมันมันมากทุกคน เดี๋ยวแพรขอตัวไปล้างหน้าก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ ตอนนี้แพรล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมเจ้าสูตรนี้กันเลยนะคะ ซึ่ง จะเปลี่ยนมุมกล้องดีไหมไม่ต้องเนาะอันนี้ก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวแพรจะใช้เป็นโยเกิร์ตตัวนี้เลยนะคะเป็นยี่ห้อดัชชี่ตัวนี้นะซึ่งจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแต่แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งส่วนตัวแพรนะจะพยายามพูดทุกคลิปเลยนะคะว่าขอให้ใช้สูตรเป็นสูตรธรรมชาติแบบนี้นะอย่าไปใช้สูตรที่มันเป็นรสชาติแบบสตรอเบอรี่มะพร้าวอะไรอย่างนี้นะส่วนตัวแพรเวลาใช้สูตรอื่นผสมอะกลิ่นมันรู้สึกแบบแปลกๆทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้อะแพรคิดว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่โอเคที่สุดแล้วนะในเรื่องของกลิ่นนะคะทุกคนแล้วแพรก็จะใช้มะนาวหนึ่งซีกนะคะในการผสมเขานะคะทุกคนแล้วก็บีบลงโยเกิร์ตได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะทุกคนพอคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะออกมาเป็นน้ำแบบนี้นะคะก็ใช้ช้อนเนี่ยนะคะ นี่ได้เลย สูตรนี้สามารถใช้กับอุ้ย หยดสูตรนี้สามารถใช้กับคอกับหน้ากับตัวได้นะคะเป็นสูตรที่ดีอีกสูตรหนึ่งเลยนะคะขอบอกเลยว่าเวลาแช่โยเกิร์ตเย็นๆอะแล้วมาพอกหน้าคือเป็นอะไรที่ฟินมากทุกคน โอเคนะคะตอนนี้นะคะแพรมาส์กหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะทุกคนใครชอบพอกหนาพอกบางยังไงก็แล้วแต่เลยนะคะส่วนตัวแพรชอบหนาๆนะแล้วพอเราทาเสร็จเรียบร้อยทั่วบริเวณที่เราต้องการแล้วนะเราก็ไปนอนแบบทำจิตใจให้สบายนะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็ไปล้างออกนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าแพรมันจะดีขึ้นไหมนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะหลังจากที่ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีนะคะแพรก็ไปล้างหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแพรไม่อยากให้โยเกิร์ตเนี่ยเขาไปอุดตันบนรูขุมขนบนใบหน้าของแพรนะคะแพรจึงล้างด้วยโฟมล้างหน้าด้วยอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็มาดูเลยนะคะว่าผิวของแพรมันเป็นยังไงนะจ๊ะก็ซูมเลยค่ะ นี่นะคะซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วก็จะเห็นผิวมันรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะทุกคน นี่นะคะแล้วผิวก็ไม่ได้แห้งด้วยนะคะตอนนี้แพรยังไม่ได้ทาครีมกันแดดเลยนะเดี๋ยวแพรจะทาครีมกันแดดเลยละกันนะคะกันแดดที่แพรจะใช้ในวันนี้นะคะเป็น Provamed Solaris ตัวนี้เลยนะคะอย่างที่บอกนะคะเราควรจะทากันแดดเนื่องจากว่าพอเราใช้มะนาวเนี่ยเขามีกรด เอ เอช เอ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยเนาะมันจะทำให้ผิวที่ได้รับการผลัดไปแล้วเนี่ยเป็นผิวที่บอบบางนั่นเองนะคะฉะนั้นเราจึงควรที่จะทาครีมกันแดดนะคะเพื่อป้องกันผิวของเรานะคะงั้นวันนี้แพรต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะที่สำคัญเวลากดกระดิ่งแล้วเนี่ยอย่าลืมกดรับข้อมูลทั้งหมดจากช่องแพรด้วยนะคะจะได้กลับมาเจอกับแพรบ่อยๆเนาะวันนี้แพรต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย